ครับผม ป้าดพี่น้องครับ
สอน
ป้าดพี่น้องครับแต่อ่อนซ่อนหาเนาะเนาะ
จ้า
ผม งามๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาผู้สุขทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะพบกับบ่าวครกับแม่แซมครับผม ในเสาร์วันที่แม่แซม
ในเสาร์วันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกหกจ้า
มื้อเช้าเราก็ลงฟังหวยกับมิวหน่อยเนาะ
จ้า
กับแม่กองกะได้ภูมิหลายครับกะ ไว้เข้ามาป้าบ้านน้องเมฆอีกครับผมไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับว่าบ่าวครกับแม่แซมสิโศกสิมันบ่ครับมื้อนี้ ไปเลยครับผม
ไปจ้า
ครับผมงามๆเลยครับผม
อุ้ยดอกเดียว
ปวกเกิดใหม่เนาะแม่แซม
จ้า
มีดอกเดียวครับ เดี๋ยวไปหาหมูเพิ่น ครับผม สองดอกงามๆครับ อุ้ยขาเพิ่น
ดีครับ
ดอกน้อยไล่เนาะแม่แซม ขาหวานเห็ดตุปุ
โอ
โอ้
้
ยพี่น้อง
ย
พี่ครับต้องสีครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ น้อยๆ อีกดอกครับผม งามขนาดนั้นเลยครับ
ออกบ่ทันหลายเนาะ
ตกทลายครับ
โอ้ยขาเพิ่นจ้ะ
กำลังเยือน
ดอกนึง ขายาวขนาด
สองดอก สองดอกเลยแม่แซม
ใส่ล่ะ
นี่
โอ้
โอ้
ยจ้ะ
หาบ่เห็นเด้อตัวนั้น
หาก็บ่เห็นจ้ะ
ตรงมืออื่นคุณน้องรุ่น
แม่น
พี่น้อง สามดอกครับ โอ้ยกำลังแข็งแม่แซมเนาะ
จ้า หายากเขารู้เนาะ
หนักเนี่ย
ดอกดำ
ปลามันกระโหกนะ
คือดึงบ่ขึ้นบ่ โอ้
ครับคุณยาย พี่น้องครับอุ้ย งามๆเลยเนาะแม่แซม
จ้ะ แต่ว่าดอกบานแล้วเนาะ
บานเลยบานเลย
มีดอกไหม บานแบบนี้สิหาง่ายอยู่จ้ะ
บ่คือบ่หันเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย มีสองดอกตัวนี้
นี่ดอกไหน
หัวรุด
พี่ครับพี่ พี่ครับตั้งพี่พาดพี่น้อง งามๆเลยครับ
บานเต็มที่เนาะ โอ้ตัวนี้แมงกินขาเพิ่น
เป็นแถวเลยเนาะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่นอยากบานแน่
บานนี่ละจึงแนมเห็นดี พอหมู่หนึ่งจะ ได้พอแกงเนาะ
แม่น
ดอกบานเด้ อุ้ยหอมขนาดจ้ะ
แม่นบ่ปลูกว่าอุ้ย
แม่นอยู่ หอมแฮะ อืมขา ขาแบบยาวเลย
มันก็ดึง ยากเนาะงาไม้หักไม้เพิ่นหลาย
จ้ะ
ครับผม
ดอกนึง
ลงหู พออีกแล้วครับผม
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันเนาะ
จ้ะ
เป็นดอกใหญ่เลย
ออกใหญ่นะ หาไปเรื่อยๆ เพื่อพออีก
ครับผม บานเบิดเนาะแม่แซม
จ้ะ ดอกหน่อยคนก็แนมบ่เห็นทีละ หาหยากเนาะเห็นบ่คือของหันนะ
แม่นครับผม
ถ้าบ่บานก็บ่เห็นเพิ่น อืม เกิดขึ้นมาแม่ก็กินโลด คือสิหอมเนาะ
หอม
หอมไปเลย
รุ่นนี้
มองได้เพิ่นเกิดนี่ย่างกายไปก็หอมได้จ้ะ มีปวกเนาะ
แม่นครับ หอม พวกกระดอเนาะ
จ้ะ เอาแต่ดอกมันเอาได้เนาะ แม่งกินบักหลายดอกหนึ่งหมู่นี่
อืมร้านบ่ได้ โอ้รูบัวเลย
<laughs> ทางใต้มันขี้ลม แม่งกินไปเป็นสิบเลยที่ละสิที่จะขา
พูดเนาะมีแต่ขา
แม่นจ้ะ
สองดอกไม่เสียโอ้ยงามขนาดเนาะ
จ้ะ
กำลังจู้มเลยครับพี่น้อง
โอ้ขาเพิ่นอยู่ลึกขนาดเลย
นี่ครับตัวนี้สี่ดอก
แต่บ่ทันพอเป็นหมูเนาะ
งามเลยครับ แกงหวาน
พอเป็นหมูไข่อยู่
ครับผม
จักดอกแล้วผมนี่ หาดอกเนาะ
สี่ห้าดอกหกดอก เปิดใบตองขึ้นไหมน้ำ
อุ้ย ดอกงามใช่กัน แล้วคนเก็บหมู่บ้านนี่เนาะ
แมนครับ ก็เกิดทางบ่เกิดขึ้นมาอีกเนาะ เกิดมาอยู่แต่บ่หลายไหม
ดอกงามแฮงเนาะ
ผมใหม่ครับผม อ่าพี่น้องครับแต่อ่อนซ่อนครับเราไม่แก้มเนาะ
จ้า
พอแล้วพอแล้วครับ จุ่มๆเลยครับพี่น้อง
งามคักเนาะหอมนี่
งามขนาด
ขาเป็น
อือ
แต่สะอ่อนแห้งเนาะ
สะออนขนาด
หอมขนาดจ้ะ เป็นตะมานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นตะมานอยู่ หลุนน้ำกันไปเรื่อยครับผม นี่ครับน้องน้อง
ใส่ละ
น้อยๆของแสบ พี่พี่
หน่อยๆก็หวานจ้ะ แกงแซ่บเนาะ หอมแห้ง
เออ
ขาเพิ่น แกงเอาผักอันนั้นใส่น้ำเนาะผักหยังก็ ผักขมๆน่ะนะ
ผักสไลด์
แม่นแซ่บได้จ้ะพุ่นน่ะขา ผู้มักเนาะ ผู้บ่มักก็บ่ใส่จ้ะ
แม่นครับผม อ้าพี่น้องครับ
คือแต่อ่อนสอนแต่บัดนี้
โอ้ยขาผม
งามขนาดเนาะ
ขนาดเลย
นะ
แกงแต่ขานี่ก็อิ่มแล้ว พี่น้องโอ้ย
โอ้ยเนาะจ้ะ
แม่แซ่บมากมื้อนี้ตาดีแฮง
มาแล้วมื้อนี้
ครับผม
แต่อ่อนสอนเนาะ
ต้นสอดครับ
ขาขา
ปูนครับ เหนียวหน่อยกับแฟนเพิ่นบ่าวบอยเพิ่นก็จิ้ม
งัดงัดงัดแล้วมื้อนี้
<laughs> หมู่เดียวกันครับผม
อืม
อุ้ย
นะ
อู้ น้ำลายเนาะ
อืม สามดอกนี้งามจ้ะ
บ่าวคอนทันเห็นพ่อดอกอยู่ ครับผม งามเลยครับเอ้ย
สอนสอนเนาะนะ
ได้จังสีเบิดมากน้องแม่แซม
อุ้ย อาจสิพอละมื้อนี้
คือมือโซ่ก็แนมยากเนาะ
แม่นจ้ะอันนี้ดอกกำลังงามเนาะ พอดีโผล่นะ แนมง่าย อืม แกงหวานเลยจ้ะเนี่ยอยู่ไตมือดอกนึง นี่นี่นี่ ดอกน้อยๆจ้ะ
ดูดอกเป็นน้อยเนาะ
อุ้ยมีหลายดอกเลยจ้ะ
อู้เปิดนี่นะ เป็นดอกน้อยๆก่อน
ดอกน้อยๆกำลังอันนี้เนาะ สิเกิดอีกอยู่เด้มื้ออื่นนี่เนาะ
แม่น นี่ยังขาวๆขึ้น เสือผม
เสือเห็ด
เสือกำลังขึ้น เอ้ย
แม่จ้ะตาสะออนคัก
กำเดียว อืองามๆเลยครับผม
พออีกแล้วจ้าพออีกแล้ว ตาสะออนคักเนาะ
เปิ่นแดดทีละสองมือเนาะ
จ้ะ
มือนี้ก็มือที่สองมือเปิ่นแดด ก็สิขึ้นไปเรื่อยๆอยู่เนาะแม่แซม
จ้า
ว่าหันเพิ่นเล็งหลาย
บ่ทัน จ้ะฝนตกหนักเนาะ เห็ดก็บ่อยากเกิดได้จ้ะ ถ้ามีแดดนี่ก็ เป็นสัญญาณที่ดี
โอเค นี่ครับดอกนึง
เพราะว่าเห็ดสิได้เกิด โอ้ยดอกนึงดอกนึง
โอ้ย ใส่ใบตอง นี่แหล้วเพิ่นยังได้บานเนาะ
จ้ะ
ปีครับมาทับปีครับพี่น้อง
มาคนมาเอาดอกนี้จ้ะ จะใส่เหมือนกัน อุ้ย <laughs> ขาแบบยาวเลย
กวนแห้งเด้อไม่ได้ถือเพิ่น
นี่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  สามดอกนี่
งามเลยครับ
ขาจ้ะ ขายาวๆเลย ดอกนี้แม่งกิน
เนี่ย ในผล นี่ตีนเห็นบ่ อืม
โอ้ย
ปวด ว่าจุ่มอีกเลย หาไปนำ
โอ้ยจ้ะ
หา หาซอยกันไปนำ
เป็นแต่อ่อนสอนแท้ งาม
กำลังแทง ย่างมาหอดมันแทงคือวุด อูอะ
โอ้ยบ่ได้ของขา
เอ้
อือ
ย
โอ้ยขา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 
ดู เตะลง
ขาใหญ่แฮง เป็นตะแกรงหวานคักแน่ อื้อ
ไอ้โมเมนต์เห็ดโกแดงแกงหวาน
เห็ดปวก
งามๆครับ
กำลัง แข็งขึ้นเนาะตัวนี้
กำลังแทงหัวน้อยๆครับสำตะปูสาม
อุ้ย
ห่างไหม อู้หักพี่แทงข้าง
ขาอย่างโอ้หักใหม่ บ่ได้ขาดีจ้ะ
อืม
อึ
ดอกหนึ่ง
บ นี่
ดอกหนึ่ง
ใจละคือหน่อยแห้งเลย
เป็นตะปิ๊
มีขาอยู่บ่นี่
เอ้ย กำลังงามๆ
โอ้ย อีกสองดอก
เที่ยวขืมเที่ยวเดียนนู่น
อึบมันน่ะ
เห็ดปากกาลังครับผมหรือว่าเห็ดหนวดเนาะครับเนาะ โอ้ยงามขนาดครับพี่น้อง พี่จุ่มหนึ่ง น้อยๆเนาะครับเนาะ
กำลังแทงเนาะ
มื้อเช้าเขาจิ้มแม่นนั่นบ่เห็น
สวยมากพี่น้องมาเลย
อ่ะถัดไปอีก อู้หลายดอกอยู่นี่
เวลา
โอเค พี่พี่พี่
หืม หัวขาดเบิด อุ้ย ตาดีดู มีดอกนึง
ดอกงาม ครับผม
อู้ โอ้ยดอกนี้นะ เบิดแล้วบ่
นั่นแหละ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาบุตรครูทุกคนครับก็ได้เวลาไว้กับบ้านของบ่าวคอนกับแม่แซมแล้วครับ ลุ้นไปรับชมกันเลยครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมสิโศกสิมันไปได้ครับไม้แรกเขาห้วยละเมิดเนาะครับเนาะ ไม้ที่สองเฮาก็เปลี่ยนมาป่าบ้านน้องเมฆครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับผม
ผลงานเก็บเห็ดมื้อนี้จ้าหมานเห็ดปวกจ้าพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆจ้า
ปวกเขาโดม
จ้า
กำลังเกิดใหม่ครับพี่น้อง จุ่มๆเลยครับผมแต่แม่นดอกใหญ่นี่เหลือตาครับนี่แค่ดอกหน่อยเนาะ
จ้า
หมานครับเครื่องกระตาหน่อยครับ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เขามารับชมบ่าวคอนลูกสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆครับถูกไลค์ถูกแชร์ถูกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนขอฝากไว้อีกครับเพียงนึงครับฝากไปยังไม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาบุสุขูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะซอยก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกสานนี่ด้วยครับบ่าวคอนลูกสานมีกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเราเจอกันไหมครับคลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ